สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้มาพบกันอีกครั้งกับรายการเล่าเรื่องข่าวและดิฉันใบเฟิร์นมนัชยาผิวเผือกค่ะต้องบอกว่ารายการนี้นะคะรวบรวมกันเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเด็ดเผ็ดร้อนนะคะมารวมกันไว้ที่นี่แต่วันนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องของความเด็ดเผ็ดร้อนแต่อาจจะมีเรื่องของความรักด้วยก็เป็นไปได้ค่ะเอามาเริ่มกันที่ข่าวแรกวันนี้นะคะต้องบอกว่าอาจารย์ปานเทพค่ะจับเข่าคุยกับคุณหมอพรทิพย์นะคะแล้วก็มีการชี้ว่าคดีของแตงโมนั้นไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างแน่นอนค่ะ
บาดแผลใหญ่อะค่ะ เราเห็นการจำลองในทีวี แล้วก็มีการอธิบายว่านี่ไงก็เกิดจากใบพัดเนี่ย
ใบพัดเรือ
ควาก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 แล้วก็ไปเกิดแผลใหญ่
ครับ ครับ
ในมุมของเราคือเราไม่เคยเจออย่างนั้น
ไม่เคยเจอ
แล้วก็ในอีกมุมหนึ่งก็คือวิศวะทุกคนเลยก็บอกว่า ตกท้ายเรือเนี่ย มันแยกกันเลย
ถูกผลักออก
มันจะผลักออกจากกัน
อา
นี่ก็เป็นที่สองทำไมไม่ทดสอบแล้วเราก็ไปเห็นการทดสอบด้วยหมู
ครับ <chuckles> ครับ
ซึ่งมันไม่เป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ
และถัดมาค่ะกับคุณอุ้งอิงนะคะที่ต้องบอกว่ากับตัวสัญญาใช้เงินจนเป็นหนี้ 4,400 ล้านบาทนั้นเพราะอะไรกันนะคะ
ต้องพูดคุยกันต้องพูดคุยกันนะคะคือจริงๆแล้วก็ไม่อยากให้นักข่าวถามแบบนี้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างเมื่อกี้ก่อนที่จะเข้าห้องครม.เรามีการคุยกันทั้งก่อนและหลังประชุมนะคะแล้วก็ถามความคิดเห็นเลยว่ายังไงเมื่อกี้ก็ได้คุยกับท่านรองนายกหลายๆท่านนะคะแล้วก็ท่านหัวหน้าพรรคด้วยรัฐมนตรีด้วยเรื่องนี้ต้องพูดคุยกันนะคะก็ขอให้นักข่าวไม่ถามอะไรที่เป็นการยุแยงนะคะ
และอีกหนึ่งเรื่องราวของความรักค่ะที่ทำให้วันนี้อดีตนายกทักษิณกับคุณพิธาต้องมาเจอกันในงานเดียวกันเนี่ยแหละค่ะต้องบอกว่าภาพนี้หาดูยากสุดๆไปเลยค่ะ
ดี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  ดีจะได้เจอกันบ้างไม่ได้เจอกันเลย
เพราะที่ผ่านมาเหมือนก็แบบอาจจะไปจังหวัดเดียวกันแต่ว่าไม่ได้เจอกัน
ไม่ได้เจอกันเลยเนี่ยดีเลยจะได้นั่งคุยกันหน่อย <laughs> โอ้ประเด็นเดี๋ยวมันก็มีเอง
แต่วันนี้น่าจะได้คุยกันเรื่องหาเสียงอบจด้วยไหมคะ
เดี๋ยวก็คงไม่ได้คุยเรื่องการเมืองคุยเรื่องบ้านเมืองนี่
คนละเรื่องกันเลยครับความรักก็คือความรักการเมืองก็คือการเมือง <laughs> ใครจัดโต๊ะเลยผมไม่ทราบเลยครับก็ต้องให้เกียรติเจ้าบ่าวเจ้าสาววันนี้คงไม่ได้เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมจะคุยอะไรที่มันเจาะจงทั้งนั้นเกี่ยวกับการเมืองอย่างที่บอกเรื่องของการเมืองก็เราก็มีนายกรัฐมนตรีอยู่มีผู้นำฝ่ายค้านอยู่มีสภาอยู่ก็คงจะเป็นพื้นที่เหมาะสมในการพูดคุยเรื่องการเมืองของผมกับคุณทักษิณก็คงไม่มีอะไรพิเศษ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะและต้องบอกว่าตอนนี้นะคะกับคดีของคุณแตงโมนิดาหรือว่าแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์นะคะที่เสียชีวิตไปนั้นค่ะหลายคนก็ยังถกเถียงกันนะคะว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุจริงๆหรือไม่แต่ที่แน่นอนค่ะอาจารย์ปานเทพนะคะบอกเลยว่าไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอนค่ะ สำหรับทางด้านของอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะก็ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวค่ะที่บ้านพระอาทิตย์นะคะถึงคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะคะแล้วก็ต้องบอกว่ามีการตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบาดแผลที่ไม่เกี่ยวข้องหรือไม่สอดคล้องกับทิศทางของใบพัดเรือด้วยนะคะและยังรวมไปถึงค่ะมีการพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันหลากหลายเรื่องด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นช่วงของเวลาการตัดต่อภาพถ่ายหรือจะเป็นเรื่องอื่นๆนะคะที่รวบรวมองค์ประกอบดูแล้วยังไงก็มองว่าไม่ใช่อุบัติเหตุนะคะโดยทางด้านของอาจารย์ปานเทพเองค่ะก็มองว่าก็มีความหวังนะคะว่าจะให้อัยการสูงสุดเนี่ยมีการรื้อคดีของนักแสดงสาวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
รายงานการชันสูตรศพเนี่ยบอกเลยว่ามีทราย มีอะไรเต็มหลอดลม
ทรายโคลนเข้าไปในปากหลอดลม
ประมาณนั้นค่ะ ไอ้เนี่ยคือกุญแจสำคัญ
อ๋อยังไงบ้างครับ
เพราะมันแสดงว่าผู้ตายเนี่ยหมดลมหรือตายตอนแตะพื้น
เออครับ
ไอ้เราก็เกิดความถามแบบวิทยาศาสตร์ อ้าวตกกลางแม่น้ำ
ครับ
จะตกมีทรายได้หรือแต่เรื่องนี้ไม่ใช่ความรู้นิติเวช
อืม อืม
นะคะซึ่งจะจำเป็นต้องมีการตรวจพบหมายความว่ามาทดสอบ
ทดสอบ
แล้วก็ได้มาเจอกับคนหลายๆคนที่เขาก็บอกว่า5 เมตรก็ตายแล้วต่อให้ว่ายน้ำแข็งนี่อันที่หนึ่งนะคะอันที่สองค่ะ บาดแผลใหญ่อะค่ะเราเห็นการจำลองในทีวี แล้วก็มีการอธิบายว่านี่ไงก็เกิดจากใบพัดเนี่ย
ใบพัดเรือ
ควาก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 แล้วก็ไปเกิดแผลใหญ่
ครับ ครับ
ในมุมของเราคือเราไม่เคยเจออย่างนั้น
ไม่เคยเจอ
แล้วก็ในอีกมุมหนึ่งก็คือวิศวะทุกคนเลยก็บอกว่า ตกท้ายเรือเนี่ย มันแยกกันเลย
ถูกผลักออก
มันจะผลักออกจากกัน
อา
นี่ก็เป็นที่สองทำไมไม่ทดสอบแล้วเราก็ไปเห็นการทดสอบด้วยหมู
ครับ <chuckles> ครับ
ซึ่งมันไม่เป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ
ไม่เป็นวิทยาศาสตร์
จนกระทั่งเมื่อพอครั้งที่3ก็คือว่าได้สังเกตการผ่าศพ
ครับ
ซึ่งในการสังเกตการผ่าศพเนี่ย ยอมรับว่าเป็นข้อจำกัดเพราะว่า เขาไม่ให้เราจับ ใช่ไหมคะเมื่อไม่ให้จับเนี่ย
อ๋อ
สายตาก็เห็นแล้วก็บันทึกภาพก็คือว่า เอ๊ะมันมีภาพบาดแผลอันหนึ่งซึ่งเป็นภาพแผลที่มาตั้งแต่แรกแน่นอน
ครับ
คือแผลอื่นๆมันถูกแปลงหมดคือเย็บมั่งอะไรมั่งไม่รู้มันแหวกเพิ่มหรืออะไรประมาณนั้นก็คือแผลก้างปลา
ครับ
เพราะนั้นทั้งหมดเนี่ยค่ะคือสิ่งที่เราเห็นแบบนิติวิทยาศาสตร์ว่า มันยังไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ต่อมาเนี่ยได้บทความทางวิชาการ ซึ่งการที่ได้บทความทางวิชาการคือลง journal จากคุณหมอธวัชชัยเนี่ย
ครับ
มันทำให้บอกได้ว่า บาดแผล ใบพัดเนี่ยถ้ามันแล่นสวนมันจะขนานกัน
อืม
นะคะ แล้วก็บอกระยะห่างต้องเอามาคำนวณทำไมคุณไม่ทำ
ระยะพิษเขาไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ ไอ้ที่มันแย่กว่าที่มันแปลกกว่านั้นก็คือว่าเอ้าอีกขาหนึ่งมันเป็นอย่างนี้
อืม
ในบทความวิชาการเนี่ยบอกเลยว่า ประหนึ่งว่าต้องเป็นใบพัด2ใบพัด
อืมถ้ามีลักษณะสวนทางกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าใบพัดหนึ่งตามเข็มใบพัดทวนเข็มทำไมคุณไม่จำลอง
ครับ ครับ อืม
และอันที่ความเป็นไปได้อีกอันหนึ่งก็คือว่า มันคนละลำหรือเปล่าหมายความว่า
อืม
แล่นไปแล่นมาอะไรประมาณนี้พูดง่ายๆก็คือคุณยังไม่ได้พิสูจน์ทราบทั้งหมด
ครับ
นะคะหมายความว่าพิสูจน์ทราบทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมด จริงๆยังมีอีกหลายอันค่ะแต่ว่าเนี่ยคือสิ่งที่บอกว่า เหมือนกับทุกครั้งในอดีตเวลาที่มีคดี ที่ตำรวจอยากจะ เอาอยู่แค่นี้
ครับ
อะไรที่เอาเข้ามาใส่ได้เอามาใส่อะไรที่ขัดเอาออกไป
อืม
เพราะฉันจะเอาอย่างนี้
อันนี้คุณหญิงเชื่อว่ามีธง
มีอยู่แล้วค่ะลักษณะใช่นี้เลยเพราะว่า
ทำไม ลักษณะ
เขาจะไม่วิ่งหา คือการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยถ้าจะสมบูรณ์มันต้องฟังความรอบด้าน
อืม
แต่ว่าเขาก็จะใช้ตอบใช้หลักว่าก็เขาก็ใช้ดุลพินิจ
อืม
ไอ้สิ่งที่พูดมาเมื่อกี้ค่ะขอโทษตอบเรามาหน่อยสิ
อืม
ว่ามันไม่ใช่วิทยาศาสตร์ไหม
และทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าตอกย้ำกันเข้าไปค่ะให้ความมั่นใจกับผู้ที่ติดตามกันมากยิ่งขึ้นด้วยหลากหลายคนที่กำลังลุ้นกันอยู่ค่ะว่าอยากให้ความยุติธรรมนั้นเกิดขึ้นจริงๆกับนักแสดงสาวและถ้าหากว่าเกิดขึ้นจริงๆนั้นค่ะก็จะเป็นการย้ำด้วยนะคะว่ากฎหมายค่ะและหลักนิติธรรมในประเทศไทยยังคงเชื่อมั่นได้ค่ะโดยล่าสุดนะคะทางด้านของอาจารย์ปานเทพเองนะคะก็มีการโพสต์ Facebook ค่ะผ่านช่องทางส่วนตัวนะคะมีภาพที่นั่งจับมือกันกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะคะหรือว่าคุณหมอพรทิพย์เนี่ยแหละค่ะมาให้ความรู้เกี่ยวกับนิติเวชค่ะบาดแผลต่างๆแล้วก็ลักษณะศพของคุณแตงโมค่ะว่ามีลักษณะที่ต้องบอกว่าโอ้โหดูแล้วนะคะก็ยังไงก็ไม่เหมือนอุบัติเหตุเลยสักนิดเดียวนะคะทั้งนี้ค่ะก็มีการระบุข้อความด้วยนะคะว่าคุณหญิงหมอพรทิพย์มาร่วมงานวันนี้บ้านพระอาทิตย์ได้รับเกียรติจากคุณหญิงแพทย์หญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์โดยท่านมาให้ความรู้เกี่ยวกับนิติเวชบาดแผลและลักษณะศพคดีแตงโมรวมถึงยินดีที่จะมาร่วมงานกับพวกเราที่จะเปิดศูนย์ร้องทุกข์ของประชาชนในนามมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินต่อไปแหมต้องบอกว่าคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะถ้าได้ฟังชื่อของคุณหญิงแล้วนะคะคุณหมอพรทิพย์เองนี่ก็เป็นมือฉมังแห่งวงการในประเทศไทยเช่นกันค่ะตอนนี้มาจับมือกันแล้วกับอาจารย์ปานเทพนะคะก็มองว่าคดีนี้นะคะไม่หลุดมือกันไปง่ายๆแน่นอนค่ะเรียกว่ากัดไม่ปล่อยแล้วล่ะค่ะทีนี้เพราะฉะนั้นนะคะ หลากหลายคนที่กำลังรู้สึกว่าภัยกำลังมาถึงตัวหลังจากที่มอบภัยให้คนอื่นไปแล้วเนี่ยก็ต้องระวังกันสักนิดนึงแล้วล่ะค่ะ แต่อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าแม่มีเสียงนะคะจากมือที่มองไม่เห็นเสียงที่ไม่ปรากฏตัวเนี่ยที่ส่งเสียงมายับยั้งการทำคดีนี้กันอย่างมากมายอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกนักการเมืองที่เอี่ยวในเรื่องนี้ หรือจะเป็นข้าราชการระดับสูงก็ดี ตอนนี้ค่ะล้วนแต่ตื่นตัวตามกันไปอย่างแน่นอนนะคะ หลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ต้องติดตามค่ะ เชื่อว่าคดีนี้นะคะไม่ถูกเงียบหายไปอย่างง่ายดายแน่นอน เพราะว่าเป็นที่จับตาของประชาชนคนไทยอย่างมาก และก็รวมถึงเราทุกคนณที่นี่เช่นเดียวกันค่ะ และถัดมานะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าตอนนี้นายกอุ๊งอิ๊งนะคะ ก็โดนแซวโดนแซะโดนนั่นโดนนี่กันแบบทุกวีคทุกสัปดาห์ทุกวี่ทุกวันจนถึงขั้นต้องบอกว่าโอ้โหตอนนี้แบบจะว่ากันทุกเรื่องเลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้นายกอุ๊งอิ๊งก็พูดมาแบบนี้นะคะ และตามมาที่สถานการณ์นี้นะคะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าถ้าเราไม่พูดถึงคงไม่ได้ค่ะ เพราะว่านายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยโดนแซวโดนแซะกันแต่ละวันนะคะ จนแบบไม่ได้เว้นไม่ได้วักไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน จนนายกอุ๊งอิ๊งก็บอกเหมือนกันนะคะ ว่าเอ๊ะจะว่ากันทุกเรื่องเลยหรืออย่างไรค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่านายกอุ๊งอิ๊งกับตัวสัญญาใช้เงินจนเป็นหนี้ 4,400 ล้านนะคะ ในที่นี้เป็นเพราะอะไรนะคะ วันนี้จะมารับชมกันด้วยกันเลยนะคะ ต้องบอกว่าเมื่ออ้างว่าการโอนหุ้นกว่า 4,400 ล้านในที่นี้เป็นการซื้อจากญาติพี่น้องค่ะ คำถามที่มีเกิดขึ้นนะคะก็คือซื้อขายในราคาเท่าไหร่แล้วเป็นตามมูลค่าที่ตราไว้หรือว่ามูลค่าตามบัญชี ซึ่งเป็นบริษัทที่มีกำไรนะคะ ก็มูลค่าตามบัญชีเนี่ยก็จะสูงกว่าราคาพาค่ะ ทางกรมสรรพากรเนี่ยก็ต้องมีการติดตามตรวจสอบนะคะ ว่าผู้ขายขายตามราคามูลค่าตามบัญชีหรือไม่ซึ่งถ้ามีการกำไรนะคะจากการขายหุ้นเสียภาษีหรือไม่ ซึ่งปกติทางสรรพากรเองนะคะ ก็จะต้องมีการกำหนดให้ขายตามมูลค่าตามบัญชีค่ะ เพื่อป้องกันการหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีพูดง่ายๆประมาณนี้ ทีนี้ก็มีคำถามเข้ามานะคะ คุณผู้ชมว่าข้อเท็จจริงเป็นไปตามที่ตั้งคำถามไว้หรือเปล่านะคะ โดยเฉพาะการออกตั๋วสัญญาใช้เงินมูลค่ากว่า 4,400 ล้านบาท ของนายกแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี นายกอุ๊งอิ๊งของเราเนี่ยแหละ เพื่อเป็นการชำระค่าหุ้นให้กับญาติพี่น้อง เป็นนิติกรรมอำพรางหรือเปล่านะคะ ในการรับโอนหุ้นค่ะ เพราะว่า 9 บริษัทเนี่ยโดยมีเจตนาที่จะหลีกเลี่ยงเสียเงินภาษีนะคะ ที่เป็นเงินได้บุคคลธรรมดา นับพันล้านบาท โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกว่า อันนี้นะคะก็เป็นที่น่าคิดค่ะว่าจะเป็นการเจริญรอยตามพ่อหรือเปล่า เพราะว่าอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะคะก็เคยโดนคดีซุกหุ้นภาค1หรือซุกหุ้นภาค2หรือไม่ด้วยค่ะซึ่งตรงนี้นะคะคุณผู้ชมก็เลยเป็นที่ถกเถียงว่าการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีเอื้อประโยชน์ให้กับพี่น้องให้กับประโยชน์ส่วนตัวประโยชน์ของครอบครัวซึ่งตอนนี้นายกอุ๊งอิ๊งคะจะเป็นเหมือนคุณพ่อหรือเปล่านะคะอันนี้นะคะเขาก็เลยมีการพูดถึงกันค่ะว่าอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง พิพากษาว่านายทักษิณตอนนั้นเนี่ยก็คือร่ำรวยผิดปกตินะคะก็เลยถูกยึดทรัพย์ไปค่ะ 46,000 ล้านบาทแล้วก็ตกเป็นของแผ่นดินทีนี้ไม่มีการยอมรับกันอย่างเป็นทางการนะคะว่าทำไมนายทักษิณเนี่ยถึงนำหุ้นมูลค่านับหมื่นล้านไปฝากไว้กับคนรับใช้ค่ะ แต่การให้คนรับใช้ถือหุ้นแทนทำให้นายทักษิณได้รับประโยชน์จากการซื้อขายหุ้นในตลาดทรัพย์โดยที่ไม่มีใครตรวจสอบได้ก็คือพูดง่ายๆว่าโอเคฉันไม่ได้ถือเองนะแต่ว่าคนอื่นถือแต่สุดท้ายแล้วคนรับใช้นั่นแหละค่ะก็เป็นการถือหลอกๆเท่านั้นเองนะคะพูดง่ายๆ จนกระทั่งค่ะมีการเปิดโปงการซุกหุ้นนะคะสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.เองเนี่ยเขาก็เข้าตรวจสอบแล้วก็ปรับเงินนะคะปรับคุณหญิงพจมานเนี่ยเป็นเงินทั้งหมด 6,900,000 บาทในข้อหาที่ไม่ยอมแจ้งนะคะการซื้อขายหุ้นข้ามเส้น 5% ค่ะแต่ก็รอดจากคดีการใช้ข้อมูลภายในการซื้อขายหุ้นกลับมาเป็นของ นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยแหละโอ้โหก็คือต้องบอกว่าก็จะไปไหนได้ล่ะเนาะของพ่อของแม่นะคะก็กลับมาที่ลูกซึ่งสิ่งที่จะต้องพิจารณาเพิ่มเติมก็คือดังนี้ค่ะคุณผู้ชมหนึ่งเลยในการอ้างว่าการโอนหุ้นกว่า 4,400 ล้านเนี่ยเป็นการซื้อจากญาติพี่น้องคำถามที่เกิดขึ้นก็คือซื้อขายในราคาเท่าไหร่ ตามมูลค่าที่ตราไว้หรือว่ามูลค่าตามบัญชีซึ่งถ้าเป็นบริษัทที่มีกำไรมูลค่าตามบัญชีจะสูงกว่าราคาพานะคะกรมสรรพากรต้องติดตามตรวจสอบค่ะว่าผู้ขายขายตามราคามูลค่าตามบัญชีหรือไม่ถ้ามีกำไรจากการขายหุ้นเสียภาษีหรือไม่นะคะซึ่งปกติก็ต้องมีการกำหนดให้ขายตามมูลค่าตามบัญชีนะคะเพื่อป้องกันการหลีกเลี่ยงภาษีในข้อนี้กรมสรรพากรจัดการอย่างไรนะคะ2ค่ะการซื้อขายต้องมีการเสียค่าอากรสแตมป์ค่ะ ในกรณีนี้มีการเสียอากรถูกต้องหรือไม่นะคะแม้ค่าอากรจะไม่มากนักแต่มูลค่าหุ้น 4,400 ล้านบาทค่ะเพราะฉะนั้นค่าอากรก็ไม่ใช่เงินน้อยๆนะคะคุณผู้ชมก็มากตามกันไปพูดง่ายๆเลย 3. เมื่อพิจารณาจากตั๋วสัญญาใช้เงินแบบไม่มีกำหนดเวลาให้ชำระนะคะ และไม่มีดอกเบี้ยโดยเฉพาะจากคุณหญิงพจมานเนี่ยที่เป็นมารดานะคะก็ทำให้คิดไปได้ว่าเจตนาที่แท้จริงในการออกตัวสัญญาใช้เงินมิได้มีเจตนาที่แท้จริงในการเป็นประกันในการชำระหนี้ค่าหุ้นค่ะแต่เป็นการอำพรางสัญญาให้หุ้นหรือไม่ค่ะต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สั่นคลอนต่อความเชื่อมั่นต่อนายกอุ๊งอิ๊งอย่างแน่นอนนะคะทีนี้ค่ะมาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าบอกว่าเป็นการอำพรางจริงก็จะเท่ากับว่าหนี้จำนวนนี้ที่นายกอุ๊งอิ๊งยื่นแสดงต่อปปช.เนี่ยเป็นหนี้ปลอมนะคะเมื่อเป็นหนี้ปลอมคำถามก็คือเข้าข่ายจงใจที่จะยื่นแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินด้วยความอันเป็นเท็จหรือไม่ เพราะถ้าเป็นการอำพรางการใช้หุ้นนะคะซึ่งมีมูลค่าหุ้นที่ได้รับกว่า 4,400 ล้านบาทถือเป็นรายได้ที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานับพันล้านบาทด้วยกันค่ะถ้าอำพรางสำเร็จก็ต้องไม่ถูกตรวจสอบและไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่บาทเดียว คุณผู้ชมนี่คือนายกของบ้านเรา แล้วนายกกำลังเลี่ยงการจ่ายภาษีโดยการอำพรางเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกไม่ควรแต่ก็คือคำถามว่าตอนนี้แท้จริงเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะปัญหานะคะตอนนี้คือทุกคนมองเห็นตรงกันเลยค่ะคุณผู้ชมว่าในยามที่มีอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดินขนาดนี้กลไกอำนาจรัฐหรือองค์กรอิสระจะกล้าตรวจสอบกรณีนี้หรือไม่อย่างไร แม่ในขณะที่เราทุกคนเสียภาษีกันอยู่นะคะแม้ว่ารายได้เราจะไม่ได้สูงมากขนาดนั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็คงคิดเหมือนกันละค่ะว่าในฐานะผู้นำประเทศค่ะแล้วก็มีสินทรัพย์ทรัพย์สินเยอะมากขนาดนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้มันโปร่งใสแล้วก็มีความซื่อสัตย์จริงใจกับประชาชนและประเทศชาติได้หรือไม่อันนี้ต้องติดตามค่ะ มาที่ข่าวนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าพอเห็นข่าวนี้ปุ๊บดิฉันนึกถึงเพลงนี้เลยค่ะพรหมลิขิตบันดาลชักพาชักพาจริงๆค่ะเพราะว่าความรักของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะที่มีบทบาททางการเมืองค่ะบันดาลชักพาจริงๆค่ะจัดงานมงคลสมรสปุ๊บนะคะก็นำพาสองบุคคลที่ไม่น่าจะมาร่วมเฟรมร่วมงานกันได้มาอยู่ในงานนี้ค่ะก็ต้องถือว่าเป็นภาพหายากค่ะระหว่างอดีตนายกทักษิณค่ะและคุณพิธาในงานนี้ไปชมกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ดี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  ดีจะได้เจอกันบ้างไม่ได้เจอกันเลย
ตอนที่ผ่านมาเหมือนก็แบบอาจจะไปจังหวัดเดียวกันแต่ว่าไม่ได้เจอกัน
ไม่ได้เจอกันเลยเนี่ยดีได้จะได้นั่งคุยกันหน่อย
จะพูดคุยในประเด็นอะไรบ้างคะ
โอ้ประเด็นเดี๋ยวมันก็มีเอง
แต่วันนี้น่าจะได้คุยกันเรื่องหาเสียงอบจด้วยไหมคะ
ก็คงไม่ได้คุยเรื่องการเมืองคุยเรื่องบ้านเมืองนี่
ละเรื่องกันเลยครับความรักก็คือความรักการเมืองก็คือการเมือง <laughs> ใครจะโต้เลยผมไม่ทราบเลยครับก็ต้องให้เกียรติเจ้าบ่าวเจ้าสาววันนี้คงไม่ได้เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมจะคุยอะไรที่มันเจาะจงทั้งเกี่ยวกับการเมืองอย่างที่บอกเรื่องของการเมืองก็เราก็มีนายกรัฐมนตรีอยู่มีผู้นำฝ่ายค้านอยู่มีสภาอยู่ก็คงจะเป็นพื้นที่เหมาะสมในการพูดคุยเรื่องการเมืองของผมว่าคุณทักษิณก็คงไม่มีอะไรพิเศษครับครอบครัวเขาครับที่เป็นทองแผ่นเดียวกันพรรคของพรรคประชาชนก็คงเป็นพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยก็คงเป็นพรรคเพื่อไทย เนี่ยผมก็บอกเขาออกนอกจากจะเป็นเกียรติแล้วยังกดดันอีกเพราะว่าหัวหน้ายังโสดอยู่หัวหน้ามีทั้ง4คนทำไมเลือกผมผมยังไม่รู้เลย เขาคราวที่แล้วก็บอกว่าไปลำปางนี่จะไม่มีลำปางแล้วนะเดี๋ยวจะหาให้
และสำหรับงานแต่งงานนี้นะคะ ต้องบอกว่าเกิดขึ้นค่ะที่โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นหลักสี่นี่เองค่ะที่กรุงเทพมหานครนะคะ โดยมีอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ นายกทักษิณชินวัตรค่ะ และคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะ ที่มาร่วมงานฉลองมงคลสมรสของสอง ท่านที่มีความรักนะคะ แล้วก็มีบทบาททางการเมืองด้วยกันนะคะ ก็คือระหว่างเจ้าบ่าวนะคะ คือคุณธนาธรโล่สุนทรค่ะ เป็นสสลำปาง เขต 2 พรรคเพื่อไทยค่ะ ส่วนเจ้าสาวนั้นไม่ใช่ใครนะคะ ก็คือคุณรพัฒสรนิยโมสถนะคะ ก็เป็นสสลำปางค่ะ เขต 4 พรรคประชาชนนะคะ ต้องบอกว่าแหมในเรื่องของบทบาททางการเมืองนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวอาจจะอยู่คนละพรรคค่ะ แต่ว่าพอมีความรักแล้วพรรคเดียวกันนะคะ แล้วก็เลยทำให้หลากหลายบุคคลนะคะ มารวมตัวกันอยู่ในงานนี้ด้วยค่ะ บรรยากาศก็ชื่นมื่นค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็เรียกว่ามีแขกเดินทางมาร่วมงานกันอย่างมากมายนะคะ ซึ่งขอมาเริ่มต้นกันที่อดีตนายกทักษิณกันก่อนเลยค่ะ เพราะว่าอดีตนายกทักษิณเองนะคะ ก็มีการเดินทางมานะคะ พร้อมกับบรรดาแกนนำพรรคเพื่อไทยนะคะ เช่นคุณภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ หรือจะเป็นคุณชูศักดิ์สิรินินค่ะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้วย แล้วก็ยังรวมถึงสสพรรคเพื่อไทยนะคะ โดยอดีตนายกทักษิณค่ะ มีการลงนามอวยพรด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณธนาธรและคุณรพัฒสรที่ได้ร่วมชีวิตกัน ขออวยพรให้ทั้งคู่มีความสุข ความสมหวังและสำเร็จในชีวิตคู่ตลอดไปค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตัดภาพมาที่คุณพิธากันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมคะคุณพิธามาพร้อมกับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะคะ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะ แล้วก็คุณพันนิกาวานิชค่ะ และสสพรรคประชาชนนะคะ โดยลงนามอวยพรสั้นๆค่ะ แต่ก็ครบถ้วนด้วยความหมายนะคะ สุขสมหวังนิจนิรันดร์ค่ะ ทั้งนี้นะคะต้องบอกว่าทางด้านของอดีตนายกทักษิณเองนะคะ ก็ ดำเนินหน้าที่เป็นประธานในพิธีนะคะมีการกล่าวอวยพรฝั่งเจ้าบ่าวค่ะซึ่งเป็นสสลำปางพรรคเพื่อไทยและคุณพิธานะคะก็เป็นประธานทางฝ่ายเจ้าสาวเป็นสสลำปางพรรคประชาชนนะคะสำหรับห้องจัดเลี้ยงก็มีการรองรับนะคะถึง50โต๊ะแขกโดยประมาณ500ท่านด้วยกันนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า จุดโฟกัสค่ะก็คือ ทั้งสองพรรคนี่ก็คือมีการจัดโต๊ะ VIP นะคะตั้งอยู่ใกล้กันเลยคุณผู้ชมค่ะอยู่ที่โซนด้านหน้าเวทีเนี่ยแหละค่ะต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ถ้าเป็นงานอื่นทั่วไปนะคะลำบากใจลำบากใจค่ะที่จะเชิญคนนั้นก็ไม่เชิญคนนี้ก็ไม่ได้แต่งานนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรานะคะอยู่คนละพรรคก็เลยจำเป็นนะคะด้วยความยินดีนั่นแหละที่จะเรียนเชิญค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคนะคะมาร่วมงานกันด้วยนะคะแต่ต้องบอกว่าก่อนเริ่มพิธีการนะคะก็เป็นภาพบรรยากาศน่ารักคุณผู้ชมเพราะว่าคุณพิธาเองเนี่ยเดินเข้าไปทักทายอดีตนายกทักษิณนะคะก่อนที่อดีตนายกทักษิณเนี่ยจะมีการลุกขึ้นไปพูดคุยกับคุณพิธาด้วยแล้วก็มีคุณพนิกายืนคุยด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าหลายคนนะคะก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าส้มกับแดงจะรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วเพื่อที่จะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติหรือเปล่านะคะแต่ว่าอดีตนายกทักษิณก็มีการลั่นวาจาเช่นเดียวกันนะคะว่าส้มกับแดงไม่รวมกันแน่นอนค่ะแล้วคุณผู้ชมเห็นภาพนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะดิฉันยังอดยิ้มไม่ได้เลยนะคะก็ต้องถือว่าน่ารักค่ะความรักนะคะชักนำนะคะให้หลายท่านมาเจอกันในงานนี้ด้วยนะคะก็ต้องถือว่าช่วงนี้เป็นอีกหนึ่งช่วงค่ะที่เป็นช่วงมหามงคลฤกษ์นะคะหลายท่านก็จัดงานมงคลกันเยอะแยะมากมายด้วยนะคะและนี่ก็คือเรื่องราวที่ในวันนี้เรานำมาฝากให้กับคุณผู้ชมกันค่ะในรายการเล่าเรื่องข่าวนะคะและวันนี้ก่อนที่จะจากกันไปค่ะต้องมาฝากกันด้วยกับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพค่ะจากช่อง 13 สยามไทยกับโปรโมชั่นต่างๆมากมายนะคะเชิญรับชมได้เลยค่ะ และสำหรับท่านที่รักสุขภาพวันนี้พลาดไม่ได้กับเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองค่ะแต่รอบนี้พิเศษกว่าทุกครั้งเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าต้อนรับปีใหม่ไทยและปีใหม่จีนนะคะด้วยของแถมแผ่นทองแชร์กงหมิวจากฮ่องกงค่ะต้องบอกว่าเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับคุณนะคะโดยที่ไม่ต้องบินไปไกลถึงฮ่องกงก็ได้รับมาดูแลเลยค่ะและวันนี้นะคะสำหรับคนที่อยากจะมีสุขภาพดีต้องบอกว่าเสริมสร้างสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอกเลยนะคะทั้งการบำรุงระบบไหลเวียนโลหิตค่ะระบบการย่อยอาหารนะคะวันนี้เราจัดโปรโมชั่นนอกจากจะมีแถมแผ่นทองแชร์กงหมิวให้กับคุณแล้วยังมีราคาสุดพิเศษด้วยค่ะเริ่มต้นกันที่ทางด้านของสูตรดั้งเดิมวันนี้ซื้อ1แถม1ในราคา 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ และวันนี้นะคะซื้อ 6 แถม 2 ในราคา 4,800 บาทด้วย ส่วนท่านที่ซื้อ 12 ขวดแถมไปเลยอีก 5 ขวดจ่ายเพียงแค่ 9,600 บาทเท่านั้นนะคะ แต่วันนี้ถ้าใครบอกว่าชื่นชอบเป็นสูตรเอ็กตร้าจัดให้เลย เพราะวันนี้ซื้อ 1 แถม 1 ค่ะ ในราคา 1,800 บาทด้วยกันค่ะ ซื้อ 6 แถม 2 ค่ะ จ่ายเพียงแค่ 5,400 บาทเท่านั้นนะคะ แล้ววันนี้ถ้าซื้อ 12 ขวดแถมไปเลยอีก 5 ขวดจ่ายเพียงแค่ 1,800 บาทเท่านั้นเองค่ะ แหมได้ยินแบบนี้แล้วต้องรีบเลยนะคะ คุณผู้ชมจะได้เป็นสิริมงคลกันทั่วหน้า แล้วก็สุขภาพดีกันด้วยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ค่ะที่ Shopee ของเราค่ะ 13 สยามก้านตอง หรือจะโทรมาก็ได้นะคะ ฝากกันด้วยนะคะ